และช่วงนี้ค่ะมาถึงช่วงการวิเคราะห์กับคุณกวีจงกิจถาวรนะคะ อินโดนีเซียค่ะถือว่าเป็นตัวตั้งตัวตีเลยนะคะในการที่จะเรียกร้องให้ชาติมหาอำนาจนิวเคลียร์แปดชาตินั้นร่วมลงนามในสนธิสัญญาห้ามทดลองอาวุธนิวเคลียร์ค่ะทำไมอินโดนีเซียนะคะจึงมีบทบาทเด่นในเรื่องนี้ไปฟังการวิเคราะห์จากคุณกวีจงกิจถาวรค่ะ
ครับ
ค่ะคุณกวีคะในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็มีข่าวมาว่าอินโดนีเซียเนี่ยเขาให้สัตยาบันนะคะในสนธิสัญญาห้ามทดลองอาวุธนิวเคลียร์เป็นประเทศที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะทำไมอินโดนีเซียเนี่ยถึงมีบทบาทนำในการที่จะออกมาเรียกร้องหรือว่ากระตุ้นในเรื่องนี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ก่อนอื่นต้องเข้าใจนะครับว่าบทบาทของอินโดนีเซียในเวทีโลกเนี่ยมีมานานแล้ว
ค่ะ อืม
ตั้งแต่เป็นประเทศที่เป็นเจ้าภาพบันดุง Conference นะครับของกลุ่มประเทศไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใด แล้วผมคิดว่าการที่อินโดนีเซียเนี่ยออกมาในเรื่องนี้ Test Ban Treaty เพราะว่าต้องการแสดงบทบาทว่าต้องการให้เรียกร้องให้โลกเนี่ยนะครับปลอดด้วยอาวุธนิวเคลียร์แต่ถ้าถามว่าทำไมตอนนี้ผมคิดว่ามันก็มีเหตุผล
อืม
สองสาม ประเด็นประเด็นสำคัญก็คือตอนนี้อินโดนีเซียเนี่ยทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยเป็นสมาชิกของ จี ยี่สิบ
ค่ะ
สอง หลังจากที่ได้เป็นเจ้าภาพอาเซียนมาแล้วก็มีบทบาทนำประเด็นที่สามเนี่ยผมคิดว่าประเด็นนี้ชัดเจนว่าอินโดนีเซียต้องการออกมาว่าตัวเองเนี่ยมีบทบาทนำในภูมิภาคโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่สหรัฐเนี่ยประกาศส่งทหารจำนวน สองพันห้าร้อย คนมาประจำนะครับเขาเรียกว่าผลัดเปลี่ยนที่ดาวินซึ่งประเด็นนี้ทางอินโดนีเซียไม่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับแน่นอนการที่ออกมา
ค่ะ
ในประเด็นนี้ตอนนี้เนี่ยมันมีนัยยะสำคัญครับ
อืมคุณกวีแล้วแล้วในส่วนของไทยเนี่ยทำไมไทยถึงยังไม่ได้มีการลงนามหรือว่าให้สัตยาบันในสนธิสัญญานี้ล่ะคะ
เรื่องนี้ไม่ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ประเทศไทยให้ให้ความสำคัญนะครับเพราะว่า ถ้าลงสัตยาบันในเรื่องนี้เนี่ยอาจจะทำให้พันธมิตรของเราสำคัญในกรณีสหรัฐเนี่ยไม่พอใจนะครับถึงแม้ว่าประเทศไทยเนี่ยจะตั้งข้อสังเกตว่าเราในอาเซียนมีเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งเรียกว่าชอนเฟสนะครับคงจำกันได้ว่าเมื่อปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยมีการเซ็นสัญญาครบทุกสิบประเทศตอนนั้นพม่ายังไม่ได้เป็นสมาชิกอาเซียน
ค่ะ
สำหรับไทยอาจจะคิดว่านั่นเพียงพอแล้วแต่ผมคิดว่าถ้าไทยเนี่ยให้สัตยาบันก็แสดงว่าไทยเนี่ยให้มีท่าทีที่ชัดเจนซึ่งผมสนับสนุนนะครับว่าไทยจะต้องมีท่าทีที่ชัดเจนในประเด็นเหล่านี้นะครับ
อืม อืมค่ะสำหรับสนธิสัญญา ซี ที บี ที เนี่ยนะคะห้ามทดลองอาวุธนิวเคลียร์จริงๆแล้วสนธิสัญญาฉบับนี้เนี่ยมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน เอาถ้าดูโดยรวมสนธิสัญญาทั้งหมดที่มีมาเพื่อที่จะทำให้โลกนี้เนี่ยปลอดนิวเคลียร์มันมีความสำคัญแค่ไหนอะ
มันมันสำคัญเฉพาะพวกที่ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์
ค่ะ
ก็รวมหัวกันนะครับก็คิดว่าจะมาบีบบังคับให้คนที่มีอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยทำตามคนมีอาวุธนิวเคลียร์เขาไม่สนหรอก
อืม อืม
ฉะนั้นเขาก็เรียกร้องนะครับไม่มีผลเท่าไหร่ส่วนการที่อินโดนีเซียเข้าไปมันก็ทำให้สมาชิก
ค่ะ
ASEAN เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องพิจารณาดูตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งไทยก็เหมือนปัญหาของปาเลสไตน์
ค่ะ
นะครับว่าพอมันงวดเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยไทยก็ต้องแสดงจุดยืน
อืม อืม
นะครับไทยก็ควรแสดงจุดยืนในเรื่องนี้โดยการสนับสนุนให้สัตยาบันทันทีเหมือนกับอินโดนีเซียเพื่อเก็บคะแนนเอาไว้ไม่ใช่รอถึงนาทีสุดท้ายเมื่อจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจ นะครับก็รอถึงนาทีสุดท้ายจนมันไม่มีค่าอะไรแล้ว
ค่ะ
นะครับ
สนธิสัญญารูปแบบนี้เนี่ยคุณกวีมองว่าจะนำมาใช้ได้จริงๆหรือเปล่าคะในขณะที่ชาติมหาอำนาจที่มีนิวเคลียร์เนี่ยก็คงจะไม่ยอมลงนามแน่นอน
อ๋อแน่นอนลำบากมันเป็นมันมันเป็นความคิดที่ที่แสดงความตั้งใจมากกว่าเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยในเวทีโลกมีสนธิสัญญามีข้อตกลงอะไรไม่มีใครทำตามนะครับไม่ว่าจะยกตัวอย่างอย่างเช่นข้อสัญญาตกลงห้ามใช้การทรมานหรือมาตรการต่างก็มีการทรมานแม้กระทั่งสหรัฐเอง
ค่ะ ค่ะ
สองอย่างกรณีเรื่องการใช้ทุ่นระเบิดว่าไม่ให้ใช้ประเด็นที่สามสนธิสัญญาในการห้ามใช้อาวุธเล็กก็มีคือสนธิสัญญาเนี่ยเต็มไปหมดแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศที่ปฏิบัติตามเนี่ยมันมีน้อยกว่าประเทศที่ปฏิบัติจริง
ค่ะในส่วนของ ASEAN ล่ะคะก็มีกลไกเหมือนกันใช่ไหมคะในการที่จะทำให้ภูมิภาคนี้เนี่ยปลอดการมีนิวเคลียร์
ใช่ครับ
ค่ะ
คือ ASEAN เนี่ยเป็นองค์กรที่ชัดเจนว่าไม่อยากจะให้ประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยเข้ามาทดลองใช้พื้นที่เนี่ยของ ASEAN ASEAN เลยออกสนธิสัญญานะครับเขตปลอดนิวเคลียร์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า
ค่ะ
นะครับมีสิบประเทศเซ็นแต่ตอนนี้เนี่ยก็พยายามจะดึงเอาห้าประเทศมหาอำนาจที่มีนิวเคลียร์เนี่ยเข้ามาภาคยานุวัตรกับสนธิสัญญานี้เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขามาใช้อาวุธก็แค่นั้นแหละแต่ตอนนี้ถ้าจะแสดงจุดยืนมากกว่านี้เนี่ยทาง
ค่ะ
ASEAN ก็ต้องมีการพูดคุยกันเพราะตอนนี้ทาง ASEAN เองเอ่อเริ่มปวดหัวเพราะว่ามีอินโดนีเซียประเทศเวียดนามประเทศไทยที่ต้องการใช้พลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติก็คือ
อืม
ใช้พลังงานนิวเคลียร์แทนพลังงานน้ำหรือพลังงานไฟฟ้าที่มาจากน้ำมันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ASEAN เองก็ต้องมาพิจารณาว่าจะมีมาตรการที่เป็นมาตรฐานอย่างไรที่จะปกป้องให้ความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังเหตุการณ์ที่ฟุกุชิมะในประเทศญี่ปุ่นนะครับฉะนั้นมันเป็นสองประเด็นประเด็นที่เขตปลอดนิวเคลียร์ไม่ให้อำนาจมหาอำนาจนิวเคลียร์มาใช้ในพื้นที่ของ ASEAN และ ASEAN เองเนี่ยก็ต้องสนับสนุนความพยายามของเวทีโลกที่จะห้ามไม่ให้มีการใช้ระเบิด
Kita semua berharap dengan guidelines ini
นิวเคลียร์ ในประเด็นที่สาม ASEAN เองก็ต้องมีมาตรการร่วมที่เวลาใช้พลังงานนิวเคลียร์แล้วเนี่ยมันเหมือนเหมือนกันแล้วจะไม่มีเรื่องเพราะว่าถ้าเกิดฟุกุชิมะในภูมิภาค
akan semakin terbangun perspektif bersama.
ASEAN และประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่มีเนี่ยก็จะโดนกระทบกระเทือนแน่นอนครับ
อืมแล้วอย่างประเทศที่น่าจะมาเซ็นเนี่ยนะคะมหาอำนาจที่มี นิวเคลียร์ไว้ในครอบครองคุณกวีมองว่าจะเข้ามาเซ็นในสนธิสัญญานี้ของ ASEAN ไหมคะ
อ๋อมีฮะมีทั้งหมดเนี่ยสหรัฐตอนนี้พร้อมที่จะเข้ามาประเทศจีนเป็นประเทศแรกๆนะครับที่ต้องการเข้ามาเมื่อเจ็ดปีก่อนรัสเซียก็พร้อมนะครับแล้วก็อังกฤษเนี่ยท่าทีไม่ค่อยชัดเจนแต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าสหรัฐเนี่ยเซ็นคือบรรดาห้าประเทศเนี่ยเขามีเขาเรียกว่า gentleman agreement
ค่ะ
คือถ้าเซ็นนะเซ็นพร้อมกันนะ
อืม
จะไม่เซ็นแยกกันเพื่อที่จะได้มีพลังแล้วก็ทางอาเซียนเองก็ต้องการให้ทั้งห้าประเทศนี้เซ็นพร้อมกันตอนแรกจะให้จีนเซ็นก่อนแต่หลังเปลี่ยนใจ
อืม ค่ะ อืมไอในกระบวนการไอสนธิสัญญาทั้งหมดเนี่ยนะคะมันมีรูปแบบไหนบ้างคะพี่กวีแบบเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ไปเลยการห้ามทดลองนิวเคลียร์มันมีรูปแบบไหนบ้างคะ
ส่วนส่วนมากเนี่ยที่ทำกันในภูมิภาค
อืม
ของอาเซียนเนี่ยที่ทำกันแล้วเราเป็นภูมิภาคสุดท้ายซึ่งตกลงกันได้แล้วก็มีมหาอำนาจเข้ามารองรับเนี่ยก็คือเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์
อืม
นะครับแล้วก็ในระบบเวทีใหญ่ก็มีมี
เวทีโลก
Non-Proliferation Treaty ซึ่งก็มีสมาชิกที่เซ็นว่าจะไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์
ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างนี้ก็ยังมีหลังจากเหตุการณ์วันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับปี สองพันหนึ่ง เนี่ยก็มีที่เขาเรียกว่ามาตรการใหม่ๆขึ้นมาที่ทางสหรัฐคิดขึ้นมาอย่างเช่น Proliferation Security Initiative ซึ่ง มีไว้สำหรับเอาประเทศต่างๆเข้ามาร่วมมือว่าตรวจสอบเรือที่อาจจะมีการบรรทุกสินค้าอาจจะประกอบด้วยชิ้นส่วนหรืออาวุธที่เรียกว่าเป็นชิ้นส่วนของอาวุธนิวเคลียร์นะครับอันนี้เป็นมาตรการเพิ่มเข้ามาตอนนี้ทางทางประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยโอบามามีนโยบายชัดเจนนะครับซึ่งจะประกาศอีกครั้งหนึ่งในปลายเดือนมีนาในการประชุม nuclear summit ที่ประเทศเกาหลีนะครับประเทศไทยจะเข้าแล้วประเทศไทยก็จะประกาศด้วยแล้วผมคิดว่าในประเด็นนี้ไทยอาจจะ
อืม
ลังเลใจนะครับในเรื่อง Test Ban Treaty แต่ในเรื่องที่ว่าไทยจะเข้าสนับสนุนมาตรการของ พี เอส ไอ นะครับ Proliferation Security Initiative เนี่ยจะเกิดขึ้น
อืม
นะครับก็ทางโอบามาบอกว่า อยากจะให้โลกของเราเนี่ยเป็นเขตปลอดอาวุธทั้งหมดเลยแต่นั่นก็เป็นความฝันของประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์มากที่สุดในโลก
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นจะทำอย่างไรนะครับฉะนั้นจะต้องมีการเปลี่ยนทั้งแนวความคิดของการตัดสินใจนโยบายต่างประเทศของสหรัฐแล้วก็ สหรัฐก็ต้องแสดงเองตอนนี้ทั้งสอง ประเทศในกรณีสองสหรัฐของรัสเซียนี้มีการลดเขาเรียกว่า ลดหัวนิวเคลียร์ปรมาณูลงไปเยอะแต่ก็ยังเหลืออยู่ใน ครอบครองเนี่ยเยอะพอสมควรจะต้องหาทางทำลาย